สบายดีเนาะเพื่อนๆทุกๆคน พี่น้องคนไทยหรือคนลาวเนาะ ตอนนี้ตามสไตล์บ้านนอกเนาะ พาออกมานาในยามค่ำๆเนาะ บรรยากาศยามค่ำๆ ตะเว็นได้ตกไปแล้ว ตะเว็นได้ตก แต่ยังบ่ทันมืด มากับหมู่เนาะ มากับหมู่ ยังตึกแหอยู่ ตึกแหอยู่หนอง ลมก็พัด พัดเย็นๆเนาะ อากาศเย็นๆ กำลังเย็นๆอยู่ แต่บ่ถึงขั้นว่าหนาวดอก ทีนี้หมู่กำลังหว่านแหอยู่เนาะ ปลาก็ยังบ่ได้ ยังได้บ่หลาย ยังบ่ทันได้หลายดอกปลา อยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นา มื้อนี้ค่ำแล้ว โอ้ มีหมากถั่วให้กินอยู่เนาะ หมากถั่ว ถั่วแม่ปลูกไว้ บรรยากาศตอนค่ำๆ นี่เถียงนาก็อยู่นี่เนาะ เถียงนา มีสวนมีหนอง หนองก็มี หนองปลา กรอบดีหมากถั่ว อันนี้ย่างตามคันผายเนาะ คันหนอง หนองสระ หนองสระ นี่ยังบ่ทันเมือเนาะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วยังอยู่นาอยู่ ค่ำแล้วยังอยู่นา ยังตึกแหอยู่ ได้จักโตละ โอ้ มีหมากกะทันพร้อม หมากกะทัน ลองซิมเบิ่งหมากกะทันก่อน จั่งหมาก หมากกะทันก็มีให้กินเด้ อยู่ไฮ่อยู่นา ตึกจนได้แล้วจั่งสิเมือเนาะ จั่งสิเมือบ้าน อยู่ไฮ่อยู่นาเฮากะอากาศดี บ่ฮ้อนบ่หนาว แต่กะเดิกๆ มากะหนาวอยู่ดอก อากาศเย็นๆ เดิกๆ มา แต่ว่าผู้อยู่นำบ่ฮู้ว่าหนาวหรือฮ้อนเนาะ ยังอยู่นำนี่ <laughs> อยู่นำนี่คือสิหนาว หนาวเติบแล้วปาน พามาเบิ่งบันยากาศเนาะ อากาศในยามค่ำ เป็นผู้เก็บปลา มันจะมีต้นไม้อะ เป็นไม้อยู่ตามคันฝาย คันหนอง สระ เกี่ยวตา ตอนนี้ก็ยังต่ออยู่เนาะ ยังบ่เมือเนาะ ปลาเนาะ มันก็บ่โตใหญ่ดอก พอดีปิ้งเด้ พอดีปิ้งส่ำนี้ พอดีปิ้งแบบเผาน่ะเนาะ ใส่เกลือหลายๆ แล้วก็ยัดหัวสิงไคใส่ปากมันเนาะ เฮ็ดคือเขาเฮ็ดหั่นล่ะ เขาพาเฮ็ดจึงได้เฮ็ด อันนี้ก็มีงัวนำเด้ มีงัว ควาย ควายอยู่นา มันก็ย่างเนาะ ตอนนี้เบิ่งบันยากาศค่ำแล้ว กำลังสิได้มืดแล้ว แต่เบิ่งในกล้องน่ะมันเบิ่งคือแจ้งเนาะ แต่ว่ามันค่ำแล้วบรรยากาศนี่ เห็นบ่อีเกิ้ง เดี๋ยวพามาเบิ่งปลาเนาะ ว่าจะได้จักโตแล้ว พอได้เมือแล้วบ่ มาอีกแล้วเนาะ นี่ อีกแล้ว วิธีฝังฮำบ่ได้ฝนเนาะ เฮาก็มาตึกเอาแบบนี้แหละ <laughs> ฝังฮำบ่ได้ฝน บ่ต่อตึกเอาเองเนาะ นี่เนาะ ปลา มาใส่ถุง ถุงไว้ ถุงไว้ ได้ประมาณสี่ห้าโตเนาะ โตใหญ่ โตน้อยแน่กะ โตน้อยกะสองสามโต น้อยกะเมือแล้ว ใส่ถุงยางใหญ่